รูปร่างอ้วน ผอม เป็นคนร่างเล็ก ท้วม สันทัด หรือรูปร่างใหญ่ Fat Overweight การลดความอ้วนอย่างถูกวิธีและได้ผลถาวรควรทำอย่างไร
ทราบมาว่าช่วงหนึ่งก็มีการน้ำหนักส่วนเกินแล้วก็เป็นปัญหาหนักอกเหมือนกัน <chuckles>
โอ้โห ช่วงนั้นนี่ถือว่าเป็นช่วงที่แบบปล่อยปละละเลยตัวเองมากนะครับ
ค่ะ
เวลาเราทำงานดึกๆแล้วแล้วเวลางานเลิกเสร็จปั๊บ
อือฮึ ค่ะ
ก็ไปหาของอร่อยๆทานกัน แบบลืมดูแลตัวเองลืมอะไรไปทุกอย่างนะครับ แล้วก็จนกระทั่งน้ำหนักนี่พรวดไปจนถึง ร้อยสี่กิโล แล้วก็รู้สึก เอ่อแบบช่วงนั้นแทบไม่ได้ไม่ยอมส่องกระจกเลย ไม่ยอมรับตัวเองว่าตัวเองอ้วน แล้วก็คิด
แล้วเราแต่งตัวเสื้อผ้าอะไรยังไงอะคะ
ช่วงนั้นฮิปฮอปกำลังมาแรง
อะฮะ <chuckles> ค่ะ
<laughs> เราก็เลยอาศัยเสื้อผ้าของฮิปฮอปจริงๆแล้วเป็นคนชอบแต่งตัวหลวมๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาอ้วนอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นเนี่ยมันจะกว่าจะรู้ตัวเนี่ยมันก็เต็มกางเกงซะแล้วเพราะฉะนั้นโอ้โหยากมากนะครับ
อ๋อ อื ม
ช่วงนั้นเลย เลยหาซื้อเสื้อผ้ายากมาก ต้องไปซื้อตามพวกแบบสินค้าส่งออกไซส์ไซส์แบบฝรั่งเมืองนอกอะไรอย่างนั้นเลยสอง
อืมไซซ์ อา
สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล อะไรอย่างเงี้ยครับต้องใส่กันอย่างนั้นเลยครับครับผม
คราวนี้ใช้วิธีการอะไรบ้างคะในการที่ควบคุมแล้วก็ลดน้ำหนักเนี่ยในตอนนั้นน่ะ
ครับที่ผ่านมานะครับอย่างช่วงไหนที่น้ำหนักค่อนข้างจะเกินหน่อย เอ่อจะใช้วิธี อดอาหาร
อืม
อดอาหารอย่างหนักเลยนะครับปัญหาที่ตามมาก็คือไม่มีแรงหลังจากนั้นก็เลยเลิกอดด้วยวิธีนี้แล้วมันก็เลย
ค่ะ
<laughs> กระเด้ง กระเด้งกินแรง
<chuckles> ก็
สัญญาณอันตราย
มันก็ดูจะเป็นปัญหาหนักอก
ใช่
แต่ว่าในที่สุดค่ะ เราก็เห็นคุณฟอร์ดมีรูปร่างมีหุ่นที่ดีอย่างนี้นะคะ มานั่งคุยกับเราตรงนี้เพื่อที่จะแชร์ปัญหาสุขภาพกัน
ครับ
ไปไงมาไงคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่า ร่างกายภายนอกก็คือพวกข้อต่อข้อเข่าอะไรพวกนี้ที่มันจะรับน้ำหนักตัวเองไม่ไหวหรือแม้แต่เราเดินเนี่ย
อืม ค่ะ
เดินธรรมดามันก็ก็จะเดินด้วยน้ำหนักที่หนักหนักกว่าคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้แรงเยอะกว่าเพื่อนในขณะเดียวกันเรา
อื ม
ไม่ค่อยคล่องตัวมากเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ก็ถือว่าตรงนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ใส่ใจในเรื่องของการลดน้ำหนักอย่างจริงจังใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้พอดีมีได้กะได้ได้รับคำแนะนำนะครับกับเอ่อจากเพื่อนๆนะครับในเรื่องของเอ่อสถาบันที่
ค่ะ
ลดน้ำหนักเอ่อจากประเทศอิตาลีนะครับซึ่ง
อือฮึ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยตอนแรกผมก็บอกตามตรงว่าไม่ค่อยไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่นะครับแต่เท่าที่เห็นเพื่อนๆเขาไป
อืม ค่ะ
ทำตรงนี้กันมาแล้วผลที่ออกมามัน โอ้โหบางคนนี่หายไปเป็นสิบยี่สิบโล
อืม
หลายสิบโลเนี่ยครับผมก็มีความรู้สึกว่า
ค่ะ
เออเขาก็ทำได้ฮะแล้วก็เป็นพี่ๆเพื่อนๆที่เราเห็นเห็นกันอยู่ครับก็เราเราก็เลย
อา ค่ะ
เริ่มสนใจตรงนี้เข้ามานะครับแล้วก็หลังจากที่ได้เข้ามาสัมผัสจริงๆตรงนี้นะครับก็คือเขาใช้เทคโนโลยีเช็คมวลของร่างกายของเราทั้งหมดคือมวลน้ำหนักมวลของกล้ามเนื้อเอ่อแล้วก็ความสูงอายุอะไรทุกๆอย่างเลยครับที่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 มันประกอบขึ้นเป็นตัวผมตอนนั้น
อืมค่ะ ค่ะ
<laughs> มีอะไรขาดอะไรเกินอะไรมากอะไรน้อยเนี่ยเขาจะประมวลออกมาเป็นผลโปรแกรมออกมาเลย
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็จัดโปรแกรมให้เสร็จว่า
อืม อือฮึ
อ๋อเราจะต้องทำตรงนี้กี่ครั้งทำอันนี้กี่ครั้งใช้เครื่องมือตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ซึ่งผลที่ออกมานะครับมัน
อืม ค่ะ
มันก็คือเราสามารถลด
อือฮึ
น้ำหนักตัวลงแล้วก็กล้ามเนื้อกระชับ
อืม
มากขึ้น แล้วก็
ค่ะ
ส่วนเอวส่วนพุงส่วนอะไรพวกนี้มันลงไปเร็วมาก
อา
ในเวลาที่จำกัดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าอันนี้ถือว่าให้ผลอย่างแรงเลยนะครับ
ค่ะ น้ำหนักจาก ร้อยสี่ เหลือเท่าไรนะคะ
แปดสิบสามครับ
แปดสิบสาม เอวล่ะ
เอวจาก สี่สิบ full scale เลยนะครับ
อือฮึ
ก็เหลือเหลือ
อืม <chuckles>
สามสิบสี่ ครับตอนนี้หายไปทั้งหมด
อืม
หก นิ้ว
ค่ะ จากผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย นอกจากรูปร่างจะเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย
ครับ
มันมีฟีดแบ็กอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ จากคนรอบข้าง?
คือผลของการที่น้ำหนักของเราลดลงมา เห็นได้ชัดมากนะครับ การขึ้นเวทีคอนเสิร์ตต่างๆเนี่ย มันจะกระฉับกระเฉงมาก แล้วมันจะ
อือฮึ
เหมือนกับเรามีพลังเยอะขึ้น เวลาเราขึ้นไปบนเวทีเนี่ยมันมันสาดออกไปได้ไกลกว่าเดิมมากนะครับแล้วก็
อืม
มันจะสนุกมาก สนุกจริงๆ ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับตอนนี้ก็คือเปลี่ยนไซส์ไปเลยนะครับ
อืม อือฮึ
ลดไซส์ลงมาหนึ่งไซส์เต็มๆสำหรับผู้ชายนะครับ
อืม ค่ะ
จาก เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เหลือ เอ็กซ์ แอล จากบางทีล้นไปถึงแค่ L ด้วยซ้ำหรือว่าบางงานนี่
อืม
โอ้โห M นี่ใส่ฟิตเปรี้ยเฉยเลยใส่ได้เลยก็
อ๋อ
ก็ก็ก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตไปเยอะเลยครับ
ค่ะ
ครับ
อา ก็เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าขอขอบคุณมาก ๆ สำหรับแขกรับเชิญของเราค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ